มันยากไหมที่จะเรียนภาษาอังกฤษเมื่อคุณแก่ขึ้น และสมองของคุณน้อยลงความยืดหยุ่น เพราะคุณอายุมากขึ้นแล้ว เราจึงนำเสนอวิธีการเรียนที่ดีกว่าสำหรับคุณ วิธีการเรียนนี้เมื่อสิบปีก่อนยังคิดไม่ถึงเลย เราทุกคนรู้ถึงประโยชน์ของการเรียนภาษาอังกฤษ แต่คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียพลังกายและความจำ และไม่มีเวลาหรือเงินเพียงพอไหม แต่นี่แอปการเรียนอัตโนมัติ WordBit ช่วยแก้ปัญหานี้ได้ทั้งหมด ประการแรกไม่ต้องหาเวลาพิเศษ เพียงใช้เวลา สิบ วินาทีเท่านั้น WordBit เป็นแอปหน้าจอล็อกที่ช่วยเตือนคุณให้เรียนในชีวิตประจำวัน โดยไม่รู้ตัวใช้เวลาสั้นๆ บ่อยครั้ง มันใช้ประโยชน์จากนิสัยในการเช็คโทรศัพท์บ่อยๆ เรามองหน้าจอโทรศัพท์ประมาณ หนึ่งร้อย ครั้งต่อวัน เมื่อคุณดู YouTube เช็คเวลา หรือส่งข้อความ WordBit จะแสดงคำหรือประโยคบนโทรศัพท์ของคุณโดยอัตโนมัติแค่ดูมัน สิบ วินาทีทุกครั้ง ยังไม่รู้ตัว เพียงแค่ใช้โทรศัพท์ตามปกติ คุณจะจบลงด้วยการเรียน หนึ่งร้อย ครั้งต่อวัน ประการที่ สอง ไม่จำเป็นต้องมีความจำที่ดี คุณลืมเร็วเกินไปหรือเปล่า ไม่ต้องกังวล ถ้าคุณเห็นมันบ่อยๆ และมากมาย คุณจะจดจำมัน คุณลืมเพราะคุณไม่เห็นมันบ่อย ทุกครั้งที่คุณดูโทรศัพท์คุณจะจำได้ทีละคำ และ WordBit ตามทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์จะทบทวนคำที่เรียนรู้ได้ โดยอัตโนมัติในเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการรักษาความจำ ไม่ต้องคิดถึงการทบทวนหรือการจำ ประการที่ สาม เงินไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย ในยุคนี้หนังสือหลักสูตร และแอปมีราคาแพงใช่ไหม WordBit เป็นแอปที่ฟรีอย่างสมบูรณ์ และเรามั่นใจว่ามันดีกว่าแอปที่ต้องจ่ายเงินอย่างแน่นอน ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ลอง สำหรับผู้ที่บอกว่าฉันควรทำและผัดวันประกันพรุ่งจนถึงตอนนี้ นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณ เริ่มตอนนี้สามารถนำการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จริงๆมาสู่ชีวิตคุณ